สวัสดีครับ วันนี้นะครับ มาสูบน้ำรอบที่สองนะครับ นี่ครับ ครับ น้ำขึ้นแล้วนะครับ มาตั้งแต่ 3 โมงเช้านะครับ อันนี้ติดท่อแล้วนะครับ ติดเครื่องสูบแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวก็จะไปนู่นแล้วครับ นู่นครับ ป่ามะขามผม ครับ นี่ครับ ก็ยิงยาวไปนู่นนะครับ นี่ครับ ก็จะไล่มานะครับ จาก 3 นิ้วนะครับ เหลือ 2 นิ้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ต้นยูคานะครับ นี่ครับ เป็นแถวเลยนะครับ ยูคานะครับ นี่ครับ ยูคาก็ประมาณ 4 เดือนนะครับ เพราะยูคาเนี่ยลงก่อนมะขามนะครับ นี่ครับ คาเนี่ยพันธุ์ K7 นะครับ ซึ่งได้ราคาอยู่ตันประมาณ 700 ถึง 900 นะครับ ตันหนึ่งนะครับ ก็ดีกว่าเราล้อมรั้วนะครับ เอายูคาเนี่ยเป็นรั้วนะครับ ครับ ป่ายูคาไล่ข้างๆนะครับ นี่ครับ นู่นแหละครับ เป็นแถวไปนู่นแหละครับ นี่ครับ อันนี้ก็ต่อท่อแล้วก็หักโค้งไปนะครับ นี่ครับ อันนี้ฝรั่งนะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับ นี่ยังไม่ได้รดครับ นู่นนะครับ โอ้โห คนงานครับ จ้างมาอีกแล้ว 150 ครับ ยกมือหน่อยเร็ว นี่ครับ ฝรั่งสามแถวนะครับ นี่ครับ รดน้ำแล้วนะครับ ชุ่มชื่นนะครับ นี่ครับ อันนี้มะขามนะครับ พันธุ์สีทองนะครับ อันนี้รดน้ำ ชุ่มนะครับ อยู่ได้ 1 อาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่แล้วก็มารดนะครับ เนี่ยยังดินเปียกอยู่นะครับ นะครับ